สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันว่าได้หลายบ่ มื้อนี้ก็มาหมดเฮือนพี่น้อง มากับบ่าวเอะ แล้วก็มากับอีแม่อีพ่อ ฮังมดแดงหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าสิมาพาพี่น้องมาเอาฮังนี้ก่อน ฮังนี้เพิ่นบักไม้ทุบเลยพี่น้อง แตกไปแล้ว อาจจะค่อยไปแหย่เนาะ แม่ฮังนี้แตกแล้ว
โอ้ ของตัดเมื่อวาน
โอ้ ตาย ตาย เป็นนิดนึงพี่น้อง ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาตัดไม้แหย่มาแล้วดิ พี่น้องเอ้ย มดแดงกัด โอ้ย สวยเลยดู เอาแป้งใส่พี่น้อง แป้งที่เลือกเอาแป้งที่แบบบ่ฆ่ามดแดงเด้อพี่น้องเด้อ คันแป้งบางอันสิฆ่ามดแดงตายนะพี่น้องเนาะ บ่ตาย แต่ว่าแป้งบางอันนะ เลือกเอาแป้งพี่น้อง บางอันมดแดงใส่แล้วตาสิบอด แต่อันนี้ตัวนี้เลือกที่แบบตาบ่เป็นหยังก็ตัวมดแดงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มดกัด โอ้ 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 พี่น้องเอ้ย มดแดงน้อยฮังนี้นะ ไข่ก็บ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้องเนาะ ฮังนี้อันแตกหมดเลยพี่น้อง อีพ่อบ่อันบักไม้แล้วมันทุบแตก ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เหี่ยหมดแล้วฮังบักใหญ่ แป้งเฮาเลือกเอาแป้งที่แบบบ่อันตรายต่อมดนะพี่น้องเนาะ คันแป้งบางชนิดตามดสิบอดนะพี่น้องเนาะ แต่เฮาเลือกเอาแป้งที่แบบนี้ก็สิบ่ทำลายสิ่งแวดล้อม บ่ทำลายมดพี่น้องเอ้ย มาสุดหน้าเฮาก็ได้อันคือเก่า เฮาก็ได้แหย่อีก ตัวนี้เคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว แต่แป้งบางชนิดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ตามดบอดแล้วมดเฮาก็สิตาย แต่อันนี้มันคือมดเฮาบ่ตายนะพี่น้องเนาะ เทื่อต่อไปเฮาก็มาแหย่ได้อีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาแหย่ฮังมดแดงก่อน สิเข้าอยู่บ่ ยืนอยู่ไสก็ยืนบ่ได้ มีแต่มดพี่น้องเอ้ย มดน้อยอันนี้หาแม่ เอามันมดเยอะ แนวน้อย
แม่ยามนี้หนูเอ้ยมันทะเลเต้
บ่ มดตั้งแนวน้อย คันแม่เยอะ แม่เยอะ
ยามนี้มัน
เบิ่งแม่มดนี่ แม่นี่น้อยหนึ่ง คันแม่ อันแม่เยอะๆ ไข่เยอะก็อยู่ก็ยามนี้ก็ มดแนวน้อยอันนี้ฮะ มดแดงก็มีหลายชนิดนะพี่น้องเนาะ มีแนวน้อยแนวใหญ่ น่าเสียได้เบิดอันนี้
ได้ ลูกลงแล้ว โอ้ย เหี่ยมาแล้วนี่นะ เหี่ยมาแล้ว เหี่ยมาแล้ว
กระมองมัดยาวโพดอันน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมือกัดตีนเต็มหมดละ โอ้ย ลำบากลำบนก็ได้กินนะเนี่ยมดแดงนี่ สมไข่มันราคาแพงเด้อ เหี่ยหมดแล้ว เหี่ยหมดแล้วแม่ มันคาแง่งไม้แง่งนี่นะ แง่งมันบังอยู่นะ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว มดแดงกัด พี่น้องเอ้ย มดแดงกัดสิตายแล้ว ไข่กับเหี่ยครึ่งหนึ่งเลย ขาแง่งไม้แง่งนี้นะ โอ้ย เหี่ยหมดแล้วแม่ มันขาว ไข่หลายข้างทางนี้
สู้ตาย สู้ตาย มดทหารนะอันนี้นะ ใจเด็ดขนาด
เหี่ยหมดแล้ว
โอ้ย เหี่ยหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำไมจะได้อันนี้ฮะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่อยเด้ ค่อย คนได้กินนะพี่น้องเนาะ ลำบากลำบน โอ้ย บนยืนนี่มีแต่มดแดงเอ้ย อีพ่อบักไม้แล้วมันอันทึก มันตกลงเด้ เรียบร้อย พี่น้องได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องได้บักหลายหางเดียว ป๊าด หลายกระดอ เหี่ยครึ่งหนึ่งพี่น้องจนขาวกินนะ คันเหี่ยให้ได้หลายเติบอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตายคักๆ มื้อนี้ มดแดง เอาเทใส่อันนี้ก่อน พี่น้องเอ้ย ลืมว่ามันกระมองขาด เอามา อันนี้อัดก่อน แต่พอมดแดงเมื่อกี้มดแดงเขาอย่างเหี่ย เหี่ยสองหางนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย หลายหลาย ให้เข้าไปเลย ให้มันเหี่ยตัวแบบนี้ พี่น้องเอ้ย สวย โอ้ย หลายหลายมาหมดพี่น้อง โอ้ย ป๊าด หลายคักพี่น้องเอ้ย มดแดง แต่มดยามนี้มดแดงมันตัวน้อยพี่น้อง บ่แม่นมดแดงแนวใหญ่อันนี้ แต่มดแดงแนวนี้นะ ตัวน้อยนะ ไข่เขาเลยแหละ ไข่หลายๆ ไข่บ่โค่นปานใด โอ้ย ตาย ตายพี่น้อง ตาย ตาย ตายคัก วันนี้บ่าวจอนนี่ตาย แล้วอย่างไปแย่ ป้าพี่น้อง บักขี้หลายไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตายคัก ตายคักๆ คนนี้ นี่มดแดงลำบากลำบนเนาะ ก็จะได้กิน ผู้หางนี่บ่มี หางน้อยนี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง บ่ไหวแล้ว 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 ใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยอันไปเอาอันพวกมดแดงอยู่อันกระมองเขาใส่อันนี้ไว้
มันจะบ่นั่นไหม
แม่มันจะคาบหนีไปละ ฮะ บ่ไปเลย
มันจะบ่ส้มบ่ ไม่บ่ได้
ส้มดอก ตอนนี้แหละ ไปพี่น้อง วันนี้ไปเอาอันมดแดงอยู่กระมองมาใส่
ยังเก็บเอาเบอร์ไม้ เอายัดมือ
มันเตะอันนี้
นี่หางที่สองพี่น้อง
อันยัดมือ อันเบอร์ไม้เป็นคนกระมอง
เออ
ถุงยางก็ได้ มันมีถุงยาง
มันคาบบ่ได้ค่ะ แป้งเสื้อ
แป้งเสื้อมันคาบไข่หนีบ่ได้ไป เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง คันบ่แป้งใส่แล้วบ่ได้แล้วมดแดงคาบหนีเบิด โอ้ย มดแดงพี่น้องเอ้ย มาแย่หางต่อไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หางนี้หางเยอะพี่น้องก็สิหลายคัก ง่ายว่าหางนี้ ตัวนี้ตัดไม้ออกแตกหมดแล้วหาง โอ้ หางนี้ไข่หลาย มีบ่ไข่นี่ ก็ว่ามีอยู่เมื่อกี้นี่ มีอยู่แต่บ่หลายหางนี้แม่ เออ มันฮ้างแล้ว เออ อันนี้ฮะ มันฮ้าง พวกเบอร์ไม้ตายหมดแล้วนี่ เออ หมดพี่น้องเอ้ย มดแดง มาทางไหนบ่มี ฮ้างๆ แล้วพี่น้องเอ้ย มันแก่แล้ว ใบไม้ตายหมดแล้วหั่นดิ โอ้ย กระมองโล ออกมาละไข่นี่ ออกปองนี่ พี่น้องเอ้ย หางนี้หางใหญ่ละล่าได้น้อยเดียว ใหญ่แต่หาง โอ้ย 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 มดสมาหลายแท้ ล่าเป็นโตหมดแหละ อันนี้โตอ่อนอยู่มดแดงนี่ แต่พอยังได้ไข่น้อยหั่นแหละ มันเป็นโตหมดแล้ว พี่น้องได้หลายเติบอยู่เด้อ ไข่มดแดงเขาก็ได้ แปลงหางอันแปลงอันนี้ออกไปเลยพี่น้องเด้อ แปลงกระมองก่อน กระมองเก่งแต่บอนคาด ทางนี้พ่อตัดมาให้ บ่ฮู้สิมีอันไข่หรือบ่นี่ มีอยู่บ่หังเขาตัดมาเฮ้อนี่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง แต่มีน้อยเดียว โอ้ย พี่น้อง ไข่มดแดงหลายหลาย หังอันแรกที่เฮาแย่หั่นนะ หังนี้ไข่น้อยเดียวพี่น้อง ก็ยังเลื่อม โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ไหวแล้วมดแดง ช่วงให้ได้กินนะพี่น้องนะ ลำบากลำบน มดแดงก็ได้ โคตรเหม็นเนาะ เออ เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ แค่เดียวมีแต่ใบไม้พี่น้องเลย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว มดแดงกัดปุ๊บมาละขากับพี่น้องเอ้ย เพื่อให้ได้กินแต่ละโตนะ ลำบากลำบน โอ้ย ไต่ออก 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 เดี๋ยวเก็บเหมือนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ มดแดงน้อยไข่กันมดเยอะซ้ำนี่เลยพี่น้อง มดแดงตัวนี้ใหญ่ ไข่ค่อยใหญ่ ไข่มดแดงชนิดน้อย มีอ่อนๆ มีสีส้มๆ นี่นะ สักกะคงไม้หังอันแก่ๆ เลยนี่พี่น้อง เอาไปแยกเลย บ่ได้หลายคงมันแหละ หังแรกได้หลายหลาย พอดีเป็นโตพี่น้อง เป็นนาง เป็นนางเลยนะ เป็นนางพอดีแซ่บ กำลังสิเป็นโต เอาใบไม้ออกก่อน มดแดงอะแม่ อีแม่ตัดอันอยู่พี่น้อง มันตัดไม้อยู่ มดแดงหลาย โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ก่อนแม่ ซ้ำสิกิน อยู่ทางเมืองมันก็มีก็หางมดแดงนี่นะ พี่น้อง หลายโพดหลายโพให้แม่มดแดงนี่ ได้หลายเติบนะพี่น้องนะ
คนละหอมมาฟังมันไม่ต้องเขาว่าแล้วเนาะ จะบุ้มบุ้มละ
นี่พี่น้อง เฮ้ยสิเอาหมดแดงเขาไข่อันใส่แป้งไข่ก็สิบ่แตก
ใช่เป็นหอมเนาะ
เอาแป้งใส่อีกก่อนพี่น้อง
โอ้ปานโคตรหาย
บ่ให้อัน
เมื่อวานเป็นเจ็บ
เพิ่นคาบไข่ออกนะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ย
ตักไว้เลย
ปากคักๆมึง ตัวนี้ขอขอบใจ FC สุขุสุขคนให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้องเนาะ แต่จอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ บ่าวจอนนี่และก็ครอบครัวให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่า สบายดีสวัสดีครับ